เฮีย ความแม่นยำกูเป็นศูนย์หรือไงวะเฮียไม่เป็นไร โยนทิ้งแม่งเลยจังได้ขาดกูกระดูกกัดมันกัดมันน้องไม่กัดไอ้เฮียกูตบเองก็ได้ มันก็คุยอย่างไปทีหนึ่ง
Vapor Vapor เป็นตัวละครจากเกม Vapor สองพันสิบสาม ก็คือตัวชื่อมันก็คือมาจากชื่อเกมเลยนะ ซึ่งมันเป็นเกมตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เลยนะสำหรับเกมเนี้ย โดยที่ตัวของ Vapor นั้นมี stat พื้นฐานอยู่ที่ สิบแปด Sprint Speed เก้าสิบสอง Stamina แล้วก็ เจ็ดสิบห้า damage ต่อหนึ่งการโจมตี คือเป็นตัวที่ตีแรงที่สุดในเกมนะ Vapor เนี่ยโคตรโหดนะถึงจะเป็นตัวแรกเลยก็เถอะความสามารถที่หนึ่งก็คือ Demonic Shift ก็คือกลไกของความสามารถเนี่ย ในทุกๆ ยี่สิบ วิเนี่ยมันจะทำการทิ้งเป็นเหมือนบอลกลมๆไว้นะครับในจุดเดิมที่เราเดินมานะครับก็คือเมื่อเราทำการกดความสามารถเนี่ยมันจะ teleport กลับไปในจุดเดิมที่เราทิ้งไว้นะยี่สิบวิก่อนหน้านี้นะ ก็แล้วก็เกิดว่าใครก็ตามที่เข้ามาใกล้ในรัศมีของไอ้จุดที่เราทิ้งไว้นะครับ มันจะทำให้ตัวของผู้รอดชีวิตคนนั้นนะครับติดไฮไลท์นะครับก็คือเราจะมองเห็นผู้รอดชีวิตคนนั้นนั่นเองนะครับความสามารถต่อมานะก็คือ Spider Skull Summon ก็คือความสามารถเนี่ยจะ summon ตัวของโครงกระดูกมาหนึ่งอันนะครับซึ่งเป็นหัวกะโหลกนะครับซึ่งสามารถ summon ได้ถึงสูงสุดถึงสองตัวเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเมื่อ summon มาแล้วนะครับโครงกระดูกจะทำการไล่ตามผู้รอดชีวิตนะครับคนใดคนหนึ่งนะครับ แล้วเมื่อไล่ไปแล้วนะก็จะทำการกัดนะครับเป็นประมาณแบบเจ็ด damage นะที่ผมดูมานะ แล้วก็ความสามารถเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้รอดชีวิตคนใดก็ตามนะที่ถูกกัดนะครับเราจะสามารถใช้ความสามารถ Demonic Shift นะหรือหรือว่าความสามารถที่หนึ่งควบคู่ได้มันจะทำการ warp ไปหาโครงกระดูกที่ทำการกัดผู้รอดชีวิตนั่นเองซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างแจ่มเลยทีเดียวนะมันเป็นเหมือน skill ไล่นะแล้วก็ตัวของโครงกระดูกนะครับมันสามารถถูกทำลายได้ด้วยนะครับก็คือถ้าผู้รอดชีวิตนะครับทำการกด E ทั้งหมดเจ็ดครั้งที่ตัวของโครงกระดูกเรานะครับโครงกระดูกเราจะแตกหายไปเลยนะครับก็คือตายหาไปเลยนะครับเราต้องทำการ summon ใหม่นะสำหรับตัวนี้ในส่วนของ passive ของตัว Vapor ก็คือถ้าเกิดว่าเซอร์อยู่ใกล้ Vapor เนี่ยมันมีโอกาสที่เซอร์จะถูกภาพ jump scare ของ Vapor เข้ามาเป็นระยะเวลาสั้นๆนะก็มีแค่นี้นะครับ passive มันไม่มีอะไรมากแล้วก็สำหรับ Vapor เนี่ยมันเป็นตัวละครเริ่มต้นสำหรับผู้รอดชีวิตเลยนะครับก็คือเป็นตัวแรกสุดเลยนะครับควบคู่กับโรสแมรี่ครับเป็นสองตัวแรกที่สามารถเล่นได้ฟรี แล้วส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า Vapor เป็นหนึ่งในตัวที่มีประสิทธิภาพในการไล่ยุค่อนข้างสูงเป็นอย่างมากแต่ว่ามันแพ้ทางง่ายไปหน่อยนะก็คือแค่เราหยุดวิ่งหยุดวิ่งเลยนะเราก็สามารถจัดการได้แล้วเพราะ Vapor มันช้ามากนั่นคือเป็นตัวละครที่ช้าที่สุดในเกมอะ Vapor มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะ buff ให้มันแรงกว่านี้นิดสักไม่ดิ buff ให้มันวิ่งเร็วกว่านี้สักหน่อยนะเพราะว่ามันค่อนข้างอืดอาดนะกว่าจะได้คนแต่ละคนได้ครับแต่ว่าในอนาคตครับคุณเบรดนินจาแล้วหรือว่าเจ้าของเกมนะก็มีแผนที่จะ rework ตัวละครตัวนี้อยู่นะก็ รอดูกันนะครับว่า rework มันจะเป็นยังไงส่วนตอนนี้นะสำหรับปัจจุบัน patch ตอนนี้นะเราดูดีกว่าครับว่าตัวเนี้ยมันจะเก่งขนาดไหน Let's go.
มาละ เฮียเสียงไอ้หานี่โคตรน่ารำคาญเลยพูดตรงมาเริ่มมาก็สปอร์ตเนี่ย summon กันเลยเอาเลยกระดูกลูกพ่อ ตามล่าเพราะชีวิตกัน อันนี้ก่อนดีไหม แล้วกระดูกทำอะไรมึง เอฟ เค ทำไมกระดูก มีคนตรงนี้มีคนตรงนี้ไปเลยไปเลยกระดูก มึง ต่อยแม่งทีเดียวไอ้เหี้ยเหี้ยไบฟอร์เดสไอ้เหี้ย ไบฟอร์ ไบฟอร์เดสไอ้เหี้ย ถ้าวาร์ปเลยได้หรอ อืมมาแล้วน้อง summon อีกที ไปไอ้กระดูก แล้วมึงเจอคน เมื่อกี้กู เมื่อกี้เหี้ยอะไรวะเหี้ย ไม่อยากเชื่อสายตากูทำอะไรลงไปไอ้ ไอ้เหี้ยไม่โดน กลับมานี่หนุ่ม กลับมาน้อง มาแล้ว อืมไอ้เหี้ยไม่โดน ต่อยไม่โดนไอ้เหี้ยไข่มันไอ้เหี้ยมัน พีเสดิร์ด พีเสดิร์ดไม่โดนอ่าทางตันแล้วพีเสดิร์ด
เข้ามาทำให้ห้องนี้สั่นไหว เข้ามาคนที่ฆ่าน้องชายไป โจมตีตัวฉันให้โดนถ้าหากเธอทำได้ เธอก็รู้ว่าความเมตตามันไม่มีความหมาย
อี
ฉันก็รู้ว่าเธอพยายามจะเหนื่อยกาย
ฮะไม่โดน กูเหลือจะเชื่อไอ้เหี้ย เหี้ยไม่ไปโดนได้ไงวะเมื่อกี้ กูก็ไม่ถนัด Vapor เลยประเด็นเอาละไอ้เหี้ย
โจมตีตัวฉันให้โดน
ไม่โดนไอ้เหี้ย
ถ้าหากเธอทำได้
โอ้โหไอ้เหี้ย
เธอก็รู้ว่าความเมตตามันไม่มีความหมาย ฉันก็
ความแม่นยำกูเป็นศูนย์หรือไงวะเหี้ยไม่เป็นไร โยนทิ้งแม่งเลยยังได้อยู่ยังได้อยู่ไม่ได้แย่ขนาดนั้น โอเค ไปต่อดีทีนี้ วางก่อนเจอคนละ มาไงหนุ่มไอ้เหี้ยคือไอ้เหี้ยนี่เสียงโคตรน่ารำคาญอะพูดตรงๆกระดูกกัดมัน กัดมันน้องไม่กัดไอ้เหี้ยกูจบเองก็ได้ มันก็คุยงไปทีหนึ่ง โดนมันมันเออกัดคนกัดคน กัดมันนั่นแหละกัดมันอ่าหวัดดีไอ้น้อง หวัดดีไอ้น้องหวัดดีไอ้น้อง หวัดดีไอ้น้องอือหือ จนไม่เกรียมเป็นตอตะโกภาษาไอ้หนุ่ม ไปต่อเสกต่อเหี้ย ไปเลยกระดูกลูกรัก กระดูกลูกรัก หวัดดีไอ้หนู ไม่โดนไอ้เหี้ย อ๋อวิ่งค้างเหี้ย กลับมานี่ทำไมกระดูกกูตายง่ายอย่างสัตว์เอ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยทำอะไรก็ได้คิราโยชิเคย มาวาร์ปกลับที่เดิม มึงเจอกูละไอ้เหี้ยใครเนี่ย วิ่งมาทางตันอย่างงี้ นุ่งไม่ต้องโดนอะไรวิ่งทางตันเนี่ย อ๋อวิ่งเข้าทางตันแล้วมึงวิ่งเข้าทางตันทุกทางเลยมึงรู้ตัวหรือเปล่า มึงรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ยฮะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย กางเกงลายเป็นเทน
กางเกงลายเป็นเด่น โอ้เฮ้ยไอ้ รสนิยมดีนะเราเนี่ย <laughs> ใส่กางเกงลายเป็นเด่นเอากระดูกไปไหนอ่ะ ไปลูก ลูกตามมันไปหาดมกลิ่นให้พ่อหน่อยเหี้ยพ่อไม่มีจมูกเหี้ยไม่รู้ว่าเซอร์อยู่ไหนกัน แต่ตอนนี้ stamina เราอยู่แสดงว่าเซอร์อยู่ตรงนี้อ๋อเหี้ยมันตบลูกกูไอสัตว์ไอเหี้ยตบลูกกูไอเหี้ยนี่ มันกลับมาไอ้หนุ่ม ดัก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  ไปต่อ ไปต่อเลยลูกรักเดี๋ยวพ่อไปดักทางนี้ลูกไปทางนู้น let's go ทำภารกิจ ลูกกูโง่เหรอกูโง่วะเนี่ยไอ้เหี้ย มาดีหนุ่ม ไอ้นี่ก็ทำงานไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์กลับมานี่ก่อน ไอ้เหี้ย Vapor แม่งช้า ไม่นะมึงเหี้ยจับ แล้วก็เผา บีบชิมครีมจุ่มนมเหี้ยเรียบร้อยคิระโยชิคังเงะมึง ในขบวนกรรมไม่ได้รับไอ้หนุ่ม ไอ้เหี้ยมัน warp แค่นี้เองวะ กลับมานี่ ตามไปลูก ลูกขยับสิลูก ลูกจ๋า ลูกจ๋า ลูก ลูกกูเป็นเหี้ยอะไรทำไมลูกกูไม่ขยับ อะไรวะ เอ้า ไอ้เหี้ยกระดูกกูเป็นอะไรอะ เอากระดูกกูข้างไอ้เหี้ยโอ้ยกูละเงิดกับลูกกู เอาเอาใหม่ลูกไปตรงนู้นเดี๋ยวพ่อดักทางนี้ แล้วลูกกูอยู่คนนึงไม่ เอ เค ไปแล้วไอ้เหี้ย warp ใส่เลยนี่นะมึงเหี้ยกลับมานี่อีหอยหลอด มึงกลับมาไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยนี่วิ่งเร็วชิบหายเลยเย้ย ไอ้เหี้ยลูกกูอีกตัวนึงแม่ง เอ เอฟ เค ไปแล้วเหี้ยอะไรวะ กระดูกมันออกเกมด้วยเหรอกูเพิ่งรู้ ไอ้เหี้ยเนี่ยวิ่งผิดทางเรียบร้อยเจอกูวันพันแมนไอ้เหี้ย คุยยังแม่งเหี้ย <laughs> มันวิ่งผิดทางไอ้เหี้ย อ่าเรียบร้อยน้อง ตัวแรงอย่างคาเมนไรเดอร์ มันเกี่ยวเหรอวะ <laughs> ไอ้เหี้ย skin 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 ผีหลอกวิญญาณหลอน หมัดดีเพื่อน ไอ้เหี้ยปั่นเพื่อพ่อปั่นเพื่อพ่อเรียบร้อยโดนเผา มึง <laughs> ไอ้คนไอ้คนนี้มันตายคนแรกแล้วด้วยว่ะไอ้เหี้ย โอ้โหโชคร้ายอ่ะบอกเลยโทษทีแล้วกันไอ้หนุ่มมาเจอกูเหี้ยผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามเธอไปทุกที่ ผีหลอกไปไหนวะน่ะเอ้ย หวัดดีแม่สาวน้อยกัดมาเลยกระดูก ไม่กัดมันกูจับเผาเลยก็ได้เฮีย นี่น้องมึงเจอ ผีหลอกวิญญาณหลอน นั่นนั่นนั่น ทำอะไรเพื่อน เพื่อนกลับมานี่ก่อนไอ้หนุ่ม เฮ้ยเก็บไว้รอแป๊บ เจอกูรอแป๊บเจอผีหลอกวิญญาณหลอนไปเลยกระดูกน้อยลูกรัก กัดหำมันนั่นแหละ หวัดดีเพื่อนเจอกูวันพันแมนไปทีนึง กระเด็นไปซะ โอเค เก็บฟักทองก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำลูกกูอย่าเพิ่งทำลูกกูลูกกูเหี้ยมึงทำลูกกูไอ้หลานเลว บังอาจทำลูกข้าพเจ้าเจ้าต้องตายนั่นเหี้ยน่ะมึงคือใครเนี่ยไอ้สัตว์มึง ตายได้เหี้ยหน้าตายจากโทจิเป็นโทจิเวอร์ชันหลอนยาเหี้ย นั่นล่ะ ไม่ขีดปะ เอ้ยบักกางเกงเป็นเทนด้วยวะไอ้เหี้ยอ๋อ โอ้ยไอ้เหี้ยลูกกูก็โง่เหลือเกินสัตว์เดินติดของแค่นี้ว่าไงสาวๆต่อยไปทีนึงอ่าว่าไงจังหวะนี้ ต่อยไปทีนึงเรียบร้อยน้อง เผาเลยวับวับวับ วับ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  หวัดดีไอ้หนูแมว อ๋อกลับมานี่ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกแม่งเฮ้ยซัมมอนก่อน ช้าไปเหี้ยโอ้กูแม่งเดินอย่างอื่นอาจยืดยาดอะบอกเลย แล้วใครมาเคาะไฟห้องนี้ หวัดดีเพื่อน ไม่เจอกันนานคิดถึงไหม ย่างสดไอ้เหี้ยเรียบร้อย ได้กินไหมเพื่อน กินไก่ย่างอ่ะไก่ย่างของผมเอ้ยใครเนี่ยอ๋ออ๋อคนตายที่ไหวกูไปสงสัยคนตายนะวะ มึงก็ยืนตายซะกูโน่หนวดขาวไอ้สัตว์แม่ นิ่งเชียว โอเคไอ้เหี้ยคนตายมันก็ต้องนิ่งอยู่แล้วเปล่าวะศพพ่อมันกระตุกได้ไม่ใช่ซอมบี้นะเว้ยเอาละไอ้น้องไปทางนู้นพ่อไปทางนี้ เราไปคนละทางกัดกัดทำมันกัดทำมันกัดทำมัน นั่นแหละมึงเจอกู เจอกูเจอกูไอ้หนุ่มกัดมันลูกกัดมันนั่นแหละลูกทำดี เดี๋ยวกูรอกู summon ลูกคนหนึ่งก่อนมา กูมีลูกสองคน double ลูก กูมีลูกสองคน double ลูก แค่นั้นแค่นั้น กูวิ่งตามมาจากนี้ ไปลูก ตามไป ไอ้หนู พอรู้ลูกทำได้ เจอกูดักเจอกูดัก วันพันไอ้เหี้ยวันพัน วันพันไอ้สัตว์มึงเจอผีหลอกวิญญาณหลอนแม่ง ทำดีมากลูกรักเอ้ย ไปต่อไป ลูก คามอนมาเออแต่ละไอ้เหี้ยแม่งกูมีสัตว์เลี้ยงไอ้เหี้ย ไปไปไป อ่าไอ้นู่นนู่นวิ่งไปวิ่งไปลูกลูกไปดักทางนู้นพ่อดักนี่เออนั่นแหละทำงานกันเป็นทีมต้องอย่างงี้สมวัติลูกเลย มันวิ่งมาทางนี้วิ่งมาทางนี้ละอ่ามึงเจอกู ทำอะไรเพื่อนและลูกกัดทำมัน กัดทำมันนั่นแหละมึงโดนลูกกัดทำเรียบร้อย <laughs> เนื้อหน้าหล่อเลย และผู้ชนะก็คือ ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน <laughs> เรียบร้อยเก็บหมดตี้โอ้โหขนาดเป็นตัวที่โคตรไม่ถนัดเลยเนี่ย Vapor เนี่ย จี จี ครับผม Oh my god I have ever played yet guy I want to say นะ เออเจคกูขอโทษเจคเหี้ยกูไอ้เหี้ยคือสองรอบที่เราเล่นไปแม่งเปิดมากูฆ่ามันสองรอบคนแรกเลยไอ้เหี้ย โคตรแย่